เราก็จะมาทดลองเลี้ยงจิ้งหรีด เป็นครั้งแรกอะที่เลี้ยงจิ้งหรีด เพื่อนให้มาหนึ่งขันก็ลองเลี้ยงดู ไข่มันก็จะฟักเจ็ดถึงสิบ สิบวันประมาณนั้น ตัวก็จะเป็นแบบลายๆ เป็นแบบตัวเล็กๆ ซึ่งอาหารเขาก็จะกินได้น้อย ก็จะเริ่มเป็นตัวเล็กๆ เราก็เตรียมน้ำเตรียมทำกล่องให้เขาอยู่ โรยแกบเข้าไป แล้วเราก็ใส่ เขาเรียกอะไร รังไข่ ให้เขาอยู่ ไว้เขาซ่อนแอบตอนโต อันนี้ก็จะเป็นแบบเริ่มโตมาหน่อยละ สิบกว่า เราก็จะเอาหยวกกล้วย เอาไว้เขาดูดน้ำ แล้วก็เอาอาหารเป็นอาหารไก่เล็กๆ บดให้ละเอียดหน่อยให้เขากิน อ่า ที่บ้านมีอ้อยเราก็ตัดอ้อยฝาน ให้เขาไว้กินน้ำแล้วก็แบบว่าดูดน้ำ ตอนนี้ก็เริ่มโตมาหน่อยแล้ว ก็จะให้หัวอาหารโดยเขาไม่ค่อยกินเยอะเท่าไหร่ช่วงเนี้ย น้ำเราก็จะใส่น้ำ เป็นแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไร กาบมะพร้าวอะ ขุยมะพร้าวแล้วเราก็ใช้สเปรย์ฉีดให้เป็นน้ำใส่ลงไปให้มันชุ่ม จิ้งหรีดตัวเล็กเขาก็จะดูดน้ำ อ่า ดูดน้ำไต่ไปกินน้ำได้ ก็ชอบใบมะละกอ พอเตอหน่อยเราก็เริ่มให้ฟักทอง ฟักทองเราปลูกเองเราก็ฝานมาวางวางวางไว้เขาก็กินกันนะ อ่า กินง่าย แล้วใบมะละกอนี่ชอบมาก หัวอาหารเราก็มีไม่ขาด เขาก็จะกิน เริ่มโตเขาก็จะเริ่มกินเก่ง เราก็จะมีถาดอาหารให้เขา เพราะเราไม่ค่อยมีเวลาเรามาทำงานแล้วก็ให้ตอนเช้าให้อาหาร เราก็จะเปลี่ยนอาหารเก่าเขาไม่ค่อยกิน เราก็จะเปลี่ยน แล้วก็เราก็จะใส่อาหารไปใหม่ ส่วนน้ำพอโตแล้วเรากลัวเขาขาดน้ำเราก็ อ่า หากระบอกน้ำที่เราไม่ใช้เราก็มากรีดแล้วก็เอาผ้า เอาน้ำใส่ แล้วผ้ามันก็จะดูดซึม แล้วจิ้งหรีดเขาก็จะกินน้ำ ได้ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องแบบว่า คิดว่า มันจะขาดน้ำมันไม่ขาด เราก็วางไว้หลายๆจุด ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อย ตอนนี้เขาจะกินเยอะ เห็นเขากินแล้วก็เออ มีความสุขนะ โอ้ยเยอะแยะเลย อันนี้ เขาจะชอบมากเลยในการกินฟักทอง ตัวเขาจะอ้วนเป็นแบบธรรมชาติ แม้กระทั่งมะกอสุก เขาก็กินนะ ก็ลองทดลองให้กินกล้วยสุก เขาก็กิน แต่เขาสู้เขาชอบกินฟักทองมากกว่า ยิ่งโตเขาจะยิ่งกินเก่ง เยอะขึ้น เขาชอบมากเลยฟักทอง เป็นธรรมชาติมันก็จะหวานมัน พอเขาแก่ตัวไป ตัวเขาก็จะแบบมันๆหวานๆ อืม ชอบ ชอบดูเขาตอนกินอาหารตอน ช่วงนี้เขาจะเริ่มโต อ่า พอสามสิบกว่าวันก็เริ่ม มีปีก บางตัวก็เริ่มแบบ พอติดปีก ก็เริ่มจะมีไข่ บางตัวก็ยัง ไม่ติดกัก สามสิบกว่าวันเราก็ เตรียมตัวจับได้เลย ค่อยๆเลาะแผงไข่ออก ค่อยๆเคลียร์พื้นที่ พอเราเคลียร์พื้นที่เสร็จเราก็เอาไป ทำความสะอาดล้างน้ำ ล้างน้ำหลายรอบแล้วเราก็ ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือ ใส่ใบเตยลงไป ก็จะหอมหวาน หวาน